อ่ะ
อาจารย์คะขอปรึกษานิดนึงอย่างเรื่องอย่างเรื่อง meta analysis เนี่ยยอมรับได้ไหมถ้ามันเป็น ไอ เอส topic ของนักศึกษา ไม่ไม่ใช่วิทยานิพนธ์นะ
อืม
แค่ independent study หกหน่วยกิต คือเวลาเนี้ยเรามีการศึกษาเยอะมากเลย มันมันต้องถึงเวลาแล้วที่ใครต้องทำ meta
ผมว่ามันอย่างนี้นะ เอ่ออย่าไปอย่าไปเอาไอ้สถานะของ publication เป็นตัวนำแต่ถ้าเป็นไปได้นะ ดูสาระข้างในนะครับ ว่ามันพอรับได้ไหมน่าจะดีกว่า ถ้ามันเป็น ไอ เอส ที่เป็น good ไอ เอส ก็โอเค แต่ ไอ เอส บางอันพออ่านเข้าไปมันก็จะเห็นแล้วว่ามันก็ มันไม่มีอะไรหรอก มันเป็นแบบฝึกหัดเล็กๆให้เด็กทำอ่ะ อืมทีนี้ที่พูดอย่างนี้ก็คือ ไม่อยากที่จะไป discredit ไอ เอส ดีๆ มันก็มีสิทธิ์ที่จะมีได้ อาจจะหนึ่งร้อยชิ้นมีชิ้นหนึ่ง
ไม่ไม่คือ คือหน่วยกิตมันต่างกันไง คือคือ
อืม
ไอ เอส ดี ดี กำลังคิดถึง ไอ เอส ดี ดี ว่าเนื่องจากว่าหน่วยกิตมันต่างกันไอไอถ้าทำ meta analysis เนี่ยดิฉันคิดว่าเด็กก็จะได้ benefit จากการหนึ่งอ่านหนังสือมหาศาล
อืม
นะคะเพราะตรงนั้นเขาจะได้อยู่แล้ว แล้วเขาก็ต้องมาประเมินประมวลออกมาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้
อ๋ออาจารย์ถามว่าอะไร หมายความว่าให้เด็กทำ ไอ เอส เนี่ยทำ meta ได้ไหม อ๋อ อย่างนั้นได้สิอาจารย์
ได้นะน่าจะได้นั้น แล้วดิฉันคิดว่าเลิกทำเสียทีไอ้
ได้
travel cost ที่ต่างๆในประเทศไทยมันมีเยอะเกินไปแล้ว
มาทำไอ
เราทำทั้งหมดเนี่ยมาทำ meta
เอสทำ Meta Analysis
อ่ากำลังจะขายไอเดีย
คือไม่ต้องเด็กหรอกพวกเราก็ทำ Meta ได้ ลงไอ้ Jane Journal of Environmental Economics
ไม่ที่ดิฉันพูดพูดอย่างนั้นเพราะว่าจริง ๆ แล้วไม่ว่าดิฉันจะให้อาจารย์ทำอะไรก็เด็กได้ทำทุกที
โอ้ meta นี่ไม่ใช่งานกระจอกนะ
งานงานยาก
ใช้กึ๋นนะ เพราะว่าอา อาจารย์ต้องรวบรวมงานมา ห้าสิบ ชิ้นนะครับ เอามาใส่บุ้งกี่ไว้แล้วก็นั่งอ่านแต่ละชิ้น อาจารย์ก็ต้องเข้าใจว่าแต่ละชิ้นคืออะไร แค่นี้ก็หมดไปปีหนึ่งแล้วนะครับ เสร็จแล้วเวลาอาจารย์ติดคำถามนะ สมมติเอออ่านงานของอาจารย์ดิเรกเนี่ย อาจารย์ดิเรก run เป็น choice modeling แต่อาจารย์ไม่ได้อธิบายว่าตัวแปรนี้อาจารย์เก็บข้อมูลยังไง ไม่แน่ใจว่าจะมาใส่คอลัมน์ได้ไหม เรายังต้องโทรไปหานักวิจัยเกือบจะทุกคนใน ห้าสิบ คนเนี่ย ว่า run ยังไงเก็บข้อมูลยังไง เพื่อที่จะทำความเข้าใจกับ paper ให้ดีในการที่จะเอามา set up Data Set ตัวใหม่ เพราะฉะนั้นเราแทบจะต้องรู้งานวิจัย ห้าสิบ ชิ้นแบบทะลุเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องแทบจะเรียกว่าต้องเป็นเจ้าพ่อในเรื่องนี้ที่จะ รู้จักคน ห้าสิบ คนเนี่ยอย่างถ่องแท้ เพราะฉะนั้นงาน meta เนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นงานเจ้าพ่ออย่างหนึ่ง มันมีลักษณะคล้ายๆกับงาน review literature หรืองานเขาเรียกอะไรนะอีกคำหนึ่งอะ ประมวลสถานะความรู้ บางคนบอกว่าเฮ้ย ผมเคยเจอพวกไอ้บรรณาธิการวารสาร หรือไม่พวกนักประเมินอะประเมินมหาลัย ต้องทำวิจัยนะ มี methodology เก็บข้อมูลมี survey ถึงจะเรียกว่าวิจัย ถ้าเกิดทำ survey literature ไม่นับว่าเป็นงานวิจัย โอ้จะบ้าเหรอ survey ดีๆ มันก็มีคุณค่ายิ่งกว่างานวิจัยมันก็มี เพราะฉะนั้น meta ก็จะมีสถานะคล้ายๆกับ good survey article นะครับ โอเค
อาจารย์คะขออนุญาตถามค่ะวิธี meta analysis เนี่ย มันจะมีปัญหาเรื่องไอ้หน่วย
หน่วย
ในการสมมติในแต่ละ
ก็
paper เนี่ยเขา define
อาจารย์ก็ต้อง normalize สิว่าถ้าหน่วยเป็นเป็นบาทเป็นดอลลาร์เป็น
define หน่วยไม่เหมือนกัน
ใช่ อันนี้ก็คือความเหนื่อยอะว่าเราจะ adjust หน่วยให้มันให้มันอยู่ในสเกลเดียวกันได้ยังไง เช่นต่อปีเหมือนกันต่อปีต่อคนเหมือนกันใช่
คือคือในเชิงการแพทย์เนี่ยการทำ meta analysis นี่สำคัญมาก เพราะว่าในแต่ละปีเนี่ยมันจะมีงานวิจัยทั่วโลกเลยเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลเรื่องนี้ นะเลือดกับเลือดของแม่กับลูก การคลอดการเกิดรอด แล้วการใช้ยา เพราะนั้นเนี่ยเมืองนอกเนี่ยเขาจะมีโปรโตคอลเลยสำหรับทำ meta analysis แล้วก็ต้องไป register กับไอองค์กรนั้นนะว่าฉันจะทำ meta analysis แล้วนะแล้ววันฉันจะทำแล้วคนอื่นไม่ต้องทำแล้วนะ เพราะว่าเพื่อประหยัดเวลา แล้วไอ้เสือเนี่ยก็จะต้องไปเอางานเยอะมากเลยมาอ่านอ่านอ่านแล้วก็สรุปออกมาเลยว่าพอสรุปออกมาแล้วนี่มันสำคัญมาก
ใช่
เพราะมันจะบอกว่าณจุดนี้เรามาถึงอะไรแล้วเนี่ยเมืองไทยไม่มี
อืม
แต่การแพทย์มีนะเรามีคนทำ meta analysis เรื่องการแพทย์แต่ว่าในเชิงเศรษฐศาสตร์ไม่มีแล้วดิฉันคิดว่ามันน่าจะต้องเริ่มมีได้ก็มีอย่างอ่อนๆไปก่อนก็ยังดี
อ่ะ มาถึงจุดสำคัญเอาใหม่นะ Benefit Transfer ดียังไงหนึ่งเร็วตอบโจทย์นักการเมือง ได้ดีหน่อยสองถูกสตังค์นะครับก็ ไม่ต้องอพึ่งพาทรัพยากรมากสามนะที่คนเป็นห่วงว่างาน Benefit Transfer มันคุณภาพไม่แม่นเนี่ย บางทีไม่ใช่แล้วกลับเป็นตรงกันข้ามซะด้วยซ้ำ ยกตัวอย่างนะครับเอาเอาชิดเนี่ยนะ ชิดกำลังจะประเมินมูลค่าบางแสน สมมุตินะเพราะว่าเดี๋ยวจะเขียนคืนนี้กลับไปเขียนข้อเสนอละแบบอาจารย์อดิตว่า แล้วก็จะขอตังค์ทำบางแสน ทีนี้ผมเนี่ยไปได้งานคนอื่นมา จากสมมติ หัวหินนะแต่งานที่ผมจะ transfer มาจากหัวหินเนี่ยทำโดยนักวิจัยจาก เอ็ม ไอ ที นึกออกไหมเก่งมากเป็นเจ้าพ่อด้าน ซี บี เอ็ม แล้วเขาแต่เขาทำที่หัวหิน ผมคิดว่าถ้าผมโอนหัวหินมามาใช้กับบางแสนนะเผลอๆแม่นกว่าให้ไอชิดจะไปทำเองเพราะไอชิดไปเก็บเองเนี่ยมันทำ ซี บี เอ็ม ยังไม่เป็นมันเพิ่งเรียนเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นถึงแม้ <laughs> เขาจะทำโดยตรงนะครับเป็นการวิจัยในพื้นที่โดยตรงแต่เนื่องจากความชำนาญของนักวิจัยเนี่ยมันสู้ ของเขาไม่ได้เอาของเขามาดีกว่าถ้าของเขาทำด้วยผู้เชี่ยวชาญที่แม่นกว่าแล้วงานประเมินมูลค่าหลายชิ้นเนี่ยทำเป็นทีม มีคนทำ สามสี่ คนบ้างก็เนี่ยไอ้ แครี่สมิธบ้าบอคอแตกเนี่ยพวกนี้เจ้าพ่อทั้งนั้น แล้วเรามือใหม่เนี่ยทำเป็นอวดเก่งไปทำเนี่ยเผลอๆ error นะต่างกันไม่มากหรอก สี่ห้า เท่าเอง <laughs> อย่างนี้ใช้ของเขาดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปดูถูก benefit transfer เร็วประหยัดและเผลอๆแม่นกว่าด้วย และถ้าไปใช้ตัวเลขที่หลายคนได้สังเคราะห์มาแล้ว ผ่านกระบวนการ meta analysis มันน่าจะดีกว่าทำเอง แล้วทำเองนะเด็กทำโอ้เห็นตัวเลขแล้วเหนื่อย บางทีอยุธยาตัวเลขเป็นกี่หมื่นต่อกี่หมื่นล้านไม่รู้มันคำนวณกันเลย เหนื่อยนี่ก็คือประโยชน์ของของ benefit transfer นะครับ ถ้าถ้าอาจารย์อยากจะอยู่ใน field นี้อาจารย์ก็อาจจะเริ่มเก็บ paper ที่ดีๆไว้บ้าง แล้วก็อาจจะสร้างคลังข้อมูลของตัวเองว่าป่ามีมูลค่าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะเป็นประโยชน์เผื่อรัฐมนตรีโทรมาถามก็จะได้บอกเลยไร่ละเท่านี้เท่านั้น โอเค มีใครจะถามอะไรไหมเรื่อง valuation ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เอาแตนอีกเรื่องหนึ่งนี่เวลาเวลาเราจะผ่านไปนิดหน่อยก็คือการทำความคุ้มค่าของโครงการนะครับ
อาจารย์ขาก่อนไปเนี่ยดิฉันถามคำถามนิดนึงว่า
เราจะเออจะจะไงดีจะคุยกันเฉพาะ valuation ไหมหรือจะกระโดดไปความคุ้มค่า หรือจะคุยกันก่อนก็ได้
คืออาจารย์จรันทรจะถามเองไหมหรือให้ดิฉันถาม
อ๋อไม่ไม่ยังไม่พร้อม
ว่าไง
คือดิฉันถามจะถามว่าไอ้การที่พอมีน้ำท่วมแล้วรัฐบาลหรือว่าดินถล่มแล้วรัฐบาลไปชดเชยอ่ะมันเกี่ยวกับ
เลยครับ
valuation นี้ไหมหรือว่ามันไม่เกี่ยวเพราะว่าเรารู้ว่าต้องปลูกใช้เงินเท่าไหร่มันก็ไม่ต้องใช้ contingent valuation ใช้ productivity approach
อ่า เอาตาม มูลค่าจริง
แล้วคำถามก็คือว่าแล้วทำไมรัฐบาลต้องชดเชยทำไมเราผู้เสียภาษีจะต้องไปจ่าย
ก็
คือควรจะทำ willingness to pay ว่าทำไมผู้เสียภาษีจะต้องไปจ่ายก็บอกแล้วว่ามนขาวมันปลูกไม่ได้ปลูกไม่ได้แล้วคุณก็ดินถล่มลงมาแล้วคุณให้ดิฉันจ่ายได้ไง
อ๋อ มันคนละคนละพื้นที่กัน ถ้าอย่างอาจารย์พูดนะถูก ก็คือถ้าได้ได้ประกาศพื้นที่นี้ไปแล้วว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงภัย เราก็ไม่จ่ายในพื้นที่นี้ แต่ถ้าเขาเป็นคนที่อยู่อำเภอทั่วๆไป
ใช่
แล้วเขาเกิดด้วยไม่ใช่ความผิดของเขา เช่นบ้านเขาอยู่อำเภอเมืองอย่างเงี้ยไม่ทำอะไรผิดละแล้วอยู่ดี
ถ้า
flash flood มันมาทีเดียวหมดอย่างเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องของการสงเคราะห์
อ่า
เราจะคิดยังไงก็ได้เราไม่ต้องไปถาม willingness to pay หรือ willingness to accept เราเป็นเรื่องสงเคราะห์เราจะสงเคราะห์เขา
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหาย
ได้ คือ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายก็ว่าไป
เออ อย่างนี้เวลาเราจะเริ่มทำวิจัยนะบางทีปัญหาคือพวกเราบางคนเนี่ยจะมาเริ่มที่ตัว methodology อยากจะเนี่ยอยากทำ ซี วี เอ็ม อยากทำ travel cost ถ้าเริ่มจากตรงนี้แล้วไล่กลับไปที่ต้นเรื่องเนี่ยบางทีมันหาต้นเรื่องไม่เจอแล้วมันจะตายเอานะครับต้นเรื่องที่ดีที่ที่ผมใช้นะคือวิชา public policy แล้วก็ welfare analysis พอพอเราเริ่มต้นเรื่องที่เหล่านั้นแล้ว แล้วค่อยๆไล่มาไอตัว environmental economics เนี่ยเราจะไม่ค่อยตกม้าตายครับถามว่าทำไมเริ่มที่นโยบายสาธารณะ เพราะในวิชานโยบายสาธารณะมันจะสอนเราเกี่ยวกับว่าบทบาทของรัฐคืออะไร ภาคเอกชนมีบทบาทอย่างไร เพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่ารัฐควรที่จะเข้าไป intervene แทรกแซงในเรื่องอะไรบ้าง รัฐไม่ควรทำอะไรบ้าง แล้วอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มตอบแล้วว่า you จะถาม willingness to pay หรือ willingness to accept อ่ะมันจะค่อยๆไล่ไปอย่างนี้นะครับ พอเราไล่บทบาทของรัฐมาเสร็จ ว่ารัฐควรทำอะไรภาษีตัวนี้มันมีเหตุผลที่จะไปเก็บไหม แล้วเราค่อยมาดูว่าเออแล้วเราจะประเมินความเสียหายหรือสิ่งที่คนได้ มันจะยังไงต่อมา เพราะฉะนั้น อาจจะ ก็อย่างอย่างที่บอกเมื่อเช้านี้ว่าการทำวิจัยมันเหมือนกับทำจิ๊กซอว์มันคงต้องเริ่มจากหลาย ๆ ชิ้นส่วนที่มันลอยๆอยู่ อย่างน้อยก็ สองสาม ชิ้น เช่นว่า ปัญหาคืออะไรตอนนี้เอามาก่อนอ่ะปัญหาง่ายๆน้ำท่วมโอเค แล้วก็เป็นจิ๊กซอว์เขียนลอยไว้ ให้แนวคิดเรื่องน้ำท่วม economics of น้ำท่วมคืออะไรอ่ะค่อยๆมาดูว่ามันนานๆเกิดครั้งหนึ่งหรือมันเกิดทุกปี สามอ่ะ economics of information คืออะไร ก็คือเรื่องข่าวสารข้อมูลก็คือว่าก็บอกแล้วใช่ไหมว่ามันเป็นเขตดินถล่มแต่ทะลึ่งเข้าไปอยู่เองอ่ะก็คือได้ให้ข้อมูลไปแล้ว หรือไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยมันแล้วก็เอาจิ๊กซอว์พวกนี้มาไล่ๆต่อกัน แล้วมันก็จะได้เนื้องานที่มีความแน่นทั้งทางด้านที่มาที่ไปนะครับ แล้วก็ methodology ไม่งั้นแล้วถ้าเราเริ่ม methodology ก่อนแล้วพยายามไล่กลับไปที่ที่มาเนี่ยบางทีมัน มันไปไม่ได้อะแล้วก็เวลาไป present เนี่ยก็จะโดนคนถามแบบ หน้า <laughs> ถามแล้วแบบหน้าแตกกลางงาน ซึ่งอันนี้ก็ต้องใช้กึ๋นใช้กึ๋นนิดหน่อย